เล็กประมาณเท่านี้พออย่าเล็กของเด็กไม่เอา ใช้ประมาณนี้เข้าใจไหมฮะ และอันต่อไปก็คือกางเกงเนี่ยนักเรียนเห็นว่าไม่มีตะเข็บข้างเห็นไหม เป็นกางเกงง่ายๆนะคะ แต่จะมีแค่เย็บแค่ตรงนี้เอง แล้วก็เลย เข้าใจไหมฮะทีนี้วิธีการทำนักเรียนดู เจ้าตัวมานี้ เราจะวัด3อย่าง อย่างที่หนึ่งที่เราจะวัดก็คือ เราจะดูสะโพกใหญ่ หรือเรียกอย่างว่า เรียกว่าสะโพกใหญ่หรือสะโพกล่างหรือจะเรียกอย่างว่าสะโพกล่างก็ได้แล้วแต่เราจะเรียก อันที่สองเราจะวัดก็คือความยาวของกางเกง นะ อันที่สามก็คือรอบขากางเกง ตอนนี้เธอวัดได้แค่นี้เท่าไหร่เธอก็จดไว้ วิธีการวัดเราบอกแล้วว่าเราจะใช้หลักเซน ตอนนี้เราดูผู้ชายเนี่ยเขาจะไม่ใส่เหมือนผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็ดูกางเกงของเรานะกางเกงเป็นกางเกงง่ายๆนะคะ ให้ใช้หลักเซนเริ่มต้นที่หนึ่ง ยืนตรงลูก นะ วัดผู้ชายก็จะไม่ใส่อย่างนี้ เขาจะใส่ค่อนข้างต่ำเอาความจริงที่เราใส่นะ อันนี้ครูวัดได้82เซนเข้าใจยัง เราก็เริ่มว่าเอวเราต้องวัดไหม ไม่ต้องวัดเพราะว่ามันเป็นกางเกงยางยืดนี่ครูยกตัวอย่างให้ดูทีนี้สะโพกใหญ่เนี่ยจะวัดจากนี้คือ10เซนเรียกว่าสะโพกบนหรือสะโพกเล็ก วัดจาก10เซนต่อไปอีกเซนไป20เซนเรียกว่าสะโพกใหญ่วิธีการรู้ได้ไงสะโพกใหญ่หันหลัง นี่ส่วนที่งอที่สุดของก้นผู้ชายจะไม่เห็นเหมือนผู้หญิงก็อย่างครูก็จะก้นใหญ่ เข้าใจยังทีนี้ก็จะวัดอย่างนี้อาหารตะแคง นะคะเราก็วัดอย่างนี้
มึงตัวดีเลย
อุ้ยเหงื่อ เอาเนี่ยดู วิธีการวัดเราจะดูก้นเขา นะคะอย่าให้เส้นพลิกด้วย นี่จับเนี่ยคือตรงนี้ก้นเขา ถูกขา จดให้เพื่อนด้วยนะคะ เท่าไหร่คะ สะโพกใหญ่เท่าไหร่95เซนนะคะคุณจะใช้ความหมาย4ความยาวขากางเกงวิธีการวัดคืออะไร นี่ครูวัดตรงนี้เธอใช่ไหมอ่ะเปิดไป นี่ดูนี้ แล้วเราก็จะวัดที่คือเหนือเข่าเขา เราจะเหนือเข่าประมาณนี้ นี่บางคนวัดนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้มาอย่างนี้ ได้ไหม ไม่ฟังคุยกันอยู่นั่น วัดอย่างนี้มาอย่างนี้ไม่ได้นะเอาออก เนี่ย เอาออกสิมันตรงนะเว้ย
เอ้ยไม่ใช่กางเกง
หมายความว่าของ
อ๋อไม่เป็นไร
เรียนดู ยังมองครูไม่มองเลยเพราะถ้าเราวัดปุ๊บงอ
งอยงอยงอย
มองไปข้างหน้า
โอเคโอเคตรงนั้นนะ
จับขาไม่ต้องจริงนี่คือเข่าเขาเหนือเข่า ประมาณ44เซน นะยาว44เซน ขอรอบขากางเกงคือไงเนี่ยเราวัดอย่างนี้นะคะ ทีนี้บางคนเนี่ยไอเนี่ยขามันแห้ง แต่ถ้าผู้หญิง
ขาจะใหญ่กว่านี้
ถ้าเป็นผู้หญิงตัวนี้เล็กตัวนี้อ้วน
อ๋อ
บางคนบอกชอบขาแคบๆบางคนทำอย่างนี้ลูก ทำอย่างนี้ปุ๊บ
เดี๋ยวจ้า
ปรากฏว่าสวมได้ไหมไม่ได้นะคะเราต้องดูด้วย เรารอบขากางเกงเราวัดนี้ปุ๊บ เราวัดประมาณนี้คือ45พอเราลองดึงดูสิ มันยังตึงอยู่ใช่ไหมไม่สบายใช่ไหม นะเราก็อาจจะเพิ่มอีกสัก46เนี่ยกำลังสบายแล้ว เข้าใจยัง46เราได้แล้วนะทีนี้วิธีการเราจะทำเส้น3เส้น อันดับแรกเส้นที่1ให้วัดจากขอบบนลงมาซ้ายและขวาลงมา2เซน นะ เผื่อเพื่อเย็บ อย่างยืด แล้วแต่ว่ายังยืดเธอใหญ่ยังยืดเธอเล็กอาจจะไปพับที่ผ้าอีกเข้าใจไหมฮะ
ถ้ายังยืดหนูยาวประมาณนิ้วหนึ่ง
หนูก็
หนูก็ต้องเว้นนิ้วหนึ่งใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่มาตรฐานคือ2เพราะมันจะม้วนอีก
อ๋อ
นี่เส้นที่1เส้นที่1ก็คือเว้นจากขอบนี้มาเท่าไหร่คะ
2 เซน
2 เซนนะเส้นที่2เราสมมุติว่านี่เป็น A และนี่เป็น B
คณิตศาสตร์
ศีรษะ
A เส้นที่2ก็คือจะเป็นความยาวของกางเกงกางเกงเธอวัดไว้เท่าไหร่
44
44แว่นครูนี่จะเปลี่ยนจริงๆขนาดเพิ่งตัดมาใหม่นี่มองไม่ค่อยจะเห็นเลย นี่ก็คือ44เวลาวัดเราจึงบอกใช้ไม้ทัดยาววัดซ้ายขวา ออกไหมดูให้ครูด้วย
เอียงเอียงครับเอียงครับเอียง
เอียงเหรอ
เอียงครับเอียง
44นี่คือเส้นที่2คือเส้นความยาวของ กางเกง ก็คือว่า AB ครูสมมุตินี่คืออะไรคะ C เกิดจากอะไร
44
A มาถึง C เกิดจากอะไร
A บวก C
ความยาว กางเกงนั่นเองก็คือเท่าไหร่ของเพื่อน
44ค่ะ
44เซนถูกไหม ทีนี้ เส้นที่3เกิดจากอะไรเส้นที่3คือตรงกลางก็คือเป้าลึกนี่เขาเรียกเป้าลึก เป้าลึกเกิดจากอะไรเป้าลึกก็เกิดจากเอาเราทำเป้าลึก นะเป้าลึกเกิดจากอะไรเราก็เอาสะโพกใหญ่คือเท่าไหร่คะ
93 หาร2นะครู
93 3หรือ5วะ95หารด้วย3นี่คือเป้าลึก เราก็กด 9 15 หาร
อันนี้เป็นสูตรเลยใช่ไหมคะ
3 ใช่3มันเป็นเกงอย่างง่าย 3.66 ก็ติด 3.67 เซนนี่เราได้แล้วเป้าลึก เข้าใจไหมทีนี้ลำตัวล่ะกางเกงหันหลังมา นั่นเห็นไหมคะว่ากางเกงจะมี4ส่วน 1 2 3 4 ดังนั้นลำตัวหันมาดังนั้นลำตัวของเขาก็คือ ลำตัวก็คือเอาสะโพกใหญ่ 95 ให้หารด้วยอะไรคะ4ได้เท่าไหร่เราจึงบวกด้วย2เผื่อหลวม แสดงว่า 95 นั้น
สองอะไรอ่ะ
สองเผื่อ
สะโพก 95 บวกเผื่อหลวม
สอง
95 ให้หารด้วย
ซูมเข้าไป
4 จะเท่ากับ 23 เท่าไหร่คะ ยังลบมา
23.75
ยังลบทุกไปไหนแล้วศูนย์ซะอีกแล้ว อันนี้หารแล้วจะได้เท่ากับ 23.75 ถ้าเราใส่พอดีคงนั่งไม่ได้ถูกไหมเราต้องบวกหัวหลวมก็เป็นเท่าไหร่คะ
ห้า
นี่ก็เป็น เป้าลึกรู้แล้วเป้าลึกเท่าไหร่ 31.67 วัดไป 31.5.6 เอาเป็นแค่จุด7ใช่ไหม
ค่ะ
31.5.6.7 ใช่ไหม
น่าจะไม่
ได้ไหม31ไหม ถึงไหม
เบี้ยวปูไม่ถึง
เบี้ยว
ปูไม่ถึง3 เซนเลย
ฉันตาดีมากเลย
มันเบี้ยวอาจารย์มันเบี้ยว
อาจารย์มันจะ 30เท่าไหร่
30
.5 6.7 เพราะครูบอกแล้วไงว่าเธอต้องช่วยครูดูด้วยเพราะครูตาไม่ค่อยดี
อย่างกับเรียนคณิตศาสตร์เลยอะ วิดีโอกันเลย
ผมว่ากางเกงผมเบี้ยวแน่เลย
ใช่
จับให้ครูด้วย
ถ้าโทรเครื่องสี่ไปเลยนะ
อันนี้คือเส้นที่3 กำหนดเป็น
อยากรู้เป็นไง
A
B C D
B C อันนี้คือ D เส้นที่3คือเส้น D นี่คือเป้าลึกถูกไหม เป้าลึกคือจากนี่มานี่เรียกว่าเป้าลึกทีนี้ลำความกว้างจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสความกว้างลำตัวเราคือเท่าไหร่
ได้ยินเสียงอาจารย์
25.5 แล้วก็เอา เส้นเป้าลึกเป็นเกณฑ์นะ เท่าไหร่คะ
25.7
ห้า
25.75 5 6 7 8เลยก็ได้ ก็เป็น25ใช่ไหม
5.8
ตรงนี้
25.8
6 7 8ก็เป็นเส้นตั้ง
หันหลังหันหน้าพอหันซ้ายมันงงแล้ว
อันนี้เกิดจากอะไรคะ เรียกว่าเป้าลึก อันนี้เกิดจากอะไรคะ
อ๋อ หนึ่งสองสามสี่
เกิดจากอะไร 31.67
หืม
เป้าลึก นี่ไง 31.5.6 ใช่แล้วเข้าใจยังนี่คือเป้าลึก
อ๋อใช่ ใช่แล้วค่ะ
นี่เราเรียกว่าเป้าลึก ดังนั้นสองเส้นจะขนานกัน เส้นนี้ก็คือเรียกว่าลำตัว เข้าใจยัง ลำตัวก็เกิดจากเอา อะไร 95 หารด้วย 4 จะได้เท่ากับ
25 25.75
23.3 23.75 บวกเป็น
แต่เผื่อหลวมเป็น 25.75
เดี๋ยวสิลูก บวก 2 เท่ากับ
25.75
25.75 อันนี้คือถั่วหลวม จำได้ใช่ไหมทีนี้เป็นกฎเลยนะคะ ตรงนี้เราเป็นเกณฑ์อย่างง่าย ยื่นออกมาเลย สมมตินี่เป็น A B C D E ถึงไหนแล้ว
ดีค่ะ
E อันนี้เป็น F อันนี้5เซน นะคุณเดี๋ยวคุณตัดออกนิดนึงจะไม่เห็น 5 เซนเริ่มแล้ว เราจะเริ่มสร้างขึ้นไป เริ่มคว้านเป้า ให้วัดขึ้นไปประมาณ 11 เซน เราจะใส่กางเกงสบายๆเป้ายานๆหน่อย เราจะไม่ใส่ตึงนะ ตอนนี้เราเริ่ม เพื่อที่จะให้เราโค้งสวยงาม เราก็เอาตรงนี้จะเข้าไป 0.5 เซน เข้าใจยังคะ เข้าไป เราก็จะเริ่ม ปากกาครูสี ปากกาสีคุณจะใช้ไม่ใช่ แล้วใครมันหยิบสีครูไป นี่ไง ดูมัน
เดี๋ยวนะ
ตอบไปก่อนไหม
เอาไว้ก่อน
ดับไหมอ่ะ
ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
มาแล้ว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 
นั่นไงเอาปากกาแดงคนไหนไป ปากกาแดงก็ได้ มันหักซะแล้ว ที่เหลา ไม่งั้นก็วิ่งเอาที่เหลา
มีค่ะที่รีบค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วยิ้มถ่ายรูปนะกล้องซื้อ
ทีนี้ เราจะเริ่มสร้างชิ้นหน้าด้วยสีแดง เราก็จะเริ่มโค้งตรงนี้ที่ครูบอกอันนี้มันมีประโยชน์ เธอไม่แน่ใจเธอประไปก่อน อย่างนี้นะเข้าใจไหมแล้วเราก็ เธอไม่แน่ใจ ก็โค้งสวยอย่างเข้าใจอย่างพอโค้งสวยแล้วเราก็เริ่มตี เข้าใจอย่างทีนี้ เราดูขากว้างเท่าไหร่ ขากว้างเท่าไหร่ดูสิคะ40เท่าไหร่
46
46แล้วก็เราสร้างครึ่งเดียวก็คือเอา46หารด้วย
2
2จะได้แค่23สรุปก็คือตรงนี้รอบขามันเท่าไหร่คะ46ให้หารด้วย2จะเท่ากับ23เราก็วัดไป23มองไม่เห็น นี่ไงฮะ เห็นไหมฮะ เราก็จะเริ่ม เห็นไหมฮะ เป็นชิ้นหน้าแล้ว เราเผื่อเย็บ2 เซนพับชาย พับชายตรงนี้ เข้าใจไหม พับชายก็คือ2 เซน ฉันก็แย่แล้วจะมาพ่นแต่ฉันเพิ่มอีกนะ นี่คือเผื่อพับ พอเราได้เผื่อพับแล้วมันเกะกะรำคาญตัดมันทิ้งเลย ถ้ามันเกะกะเราจะต้องทำ
สองแผ่น
อ่ะเก็บไป ทีนี้เราได้ชิ้นหน้า เราจะทำชิ้นหลังแล้วทำอย่างไร วิธีการทำชิ้นหลังครูจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ให้ยื่นจากนี้ไป5 เซน เท่ากัน อันนี้ช่วยครูดูเดี๋ยวครูตาไม่ค่อยดี เท่ากันคืออะไรคะ
5 เซน
ไม่ติด
น้ำไหมครับกินน้ำไหมครับ
ฮะ
เอาน้ำไหมครับ
อะไรนะ
เอาน้ำไหมคะ
ก็พยายามอยู่เพิ่งให้เสร็จซะก่อน เสร็จแล้วตรง
นี่เหรอ
ค่ะมีสีเขียวเอาไหมคะ
นี้ ได้ ตรงนี้คือ 2.5 นะคะ
ยืนทำอะไร
เท่ากันหมดทุกคน เสร็จแล้วก็เริ่มทำชิ้นหลัง ตรงนี้เราควรจะยื่นขึ้นไป 0.5 เพราะอะไรรู้ไหมก้นเรามันใหญ่กว่าชิ้นหน้า เราก็จะยื่นไป ประมาณถูกไม่ต้องการให้สูงเยอะเพราะว่า เราเป็น <coughs> กางเกงยางยืด เราไม่ใช่เป็นกางเกง มีขอบถ้ากางเกงมีขอบมันจะต้องบวกลบยุ่งกว่านี้เข้าใจไหมนี่เราทำอย่างธรรมดาเด็ก
อาจารย์ตรงนี้กี่เซน
ๆนะเริ่มโค้ง วิธีเดิม
ทีละข้างเลย
เราก็ลองจุดดูสวยงาม อย่าโค้งมากถ้าโค้งมากมันก็จะ เว้าเข้ามามันจะตึงก้นเข้าใจไหม นะ นี่เราก็จะเริ่มกลิ้งแล้วอ้าวเจ้าของมา
พี่ พี่เจ้าของมา
ที่กลิ้งไอ้ไม่ที่กลิ้งไอ้อะไรนะ
ฮะ พี่กิ้งอะไรครับพี่กิ้ง
ไม่ใช่ที่กลิ้งไอ้กระดาษก๊อปปี้มีไหม
แต่ก๊อปปี้เหรอครับอ๋อก๊อปปี้
ของครูมันไม่ค่อยติดแล้ว
นี่ปะครู
เอาอันเดียวพอครึ่ง
รู้คืออะไรเนี่ยครู
แผ่น แกะดิ
แกะครับแกะเอง จบไม่เป็นกูนี่
ใช้ครึ่งแผ่นพอ
แผ่นแล้วครู รู้อะไรขึ้นแบบนี้
นะฮะเราจะใช้อย่างนี้ เพื่อความประหยัดใช้ครึ่งเดียว อ้าวเก็บ
พี่เก็บ
เก็บ ทีนี้เราต้องเอาแผ่นหลังมากลิ้งให้แผ่นตรงนี้
เก็บเลยเก็บ
ใช้ครึ่งเดียว
อันนี้คือสันมันเข้าใจไหมเราก็ต้องหันทางนี้หันหงายขึ้น หันหงายขึ้นเพื่อกดชิ้นหลังให้มาติดอยู่ฝั่งกันนี้ เข้าใจแล้วใช่ไหมเราจะได้ไม่มีตะเข็บ เราก็เริ่มกลิ้งแล้ว แบบ10 คะแนนนะ เวลาทุกครั้งที่เรียนกดแล้วเรียนดูว่าติดไหม ติดนะ
ผมเพิ่งเนี่ย มันยังไม่ยินเสียง
ให้เหลือปลายไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ปลายไหนอะ
หมายถึงว่าเลยปลายไป
อ๋อครูเลยไปงั้นเพราะครูมองไม่เห็น สรุปไม่มีปัญหาแล้วเพราะครูมองไม่เห็น ต้องการความชัดเจน เวลาโค้งเนี่ยอาจจะยุ่งยากอาจจะต้องขยับนิดๆ ติดไหม
ถึงค่ะ ลอง ทำไปก่อนเป็นแบบ
ปั๊บ เราก็ <coughs> คลี่มันออกเลย
ตกกระดาษตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องประกอบกระดาษ
เวลานี้ชิ้นหลังอยู่ไหนแล้ว เวลานี้ชิ้นหลังอยู่ไหนแล้ว
อยู่ได้เลย
อยู่ฝั่งนี้แล้วถูกไหมนี่คืออะไรตะเข็บซึ่งเราไม่ต้องใช้เลย นี่คืออะไรคะ ตะเข็บถูกไหม รอยต่อใช่ไหม ใช่เปล่า ทีนี้เราดูสิคะนี่คืออยู่นี่คือชิ้นอะไรละ ชิ้นหลังอยู่นี่อยู่นี่เราก็เริ่มตัดเราพับก่อนพับเราต้องตัดทายที่ว่าเราจะตัดชิ้นไหนทิ้ง อันนี้ทิ้งเขาอยู่ที่ไหนละฝั่งนี้ เราก็พับขาไปก่อนเพื่อป้องกันผ้าหายเวลาตัดเนี่ยถ้าเราไม่พับผ้ามันจะสูญหายไป
ยากจริง
แหว่งไป พับไปให้ช่วยกูพับสิ
แล้ว ก็จะไปทำได้ไหม
ว่าง่ายๆ อ๋อเล่นอะไรก็เออแม่งเว้ย
เขียนแบบนี้แหละ
อ้าว
ครับ
กรีดได้เรียบร้อยเสร็จก็ลงมือตัด
อะไร จะเอาอะไร
นะลงมือตัด เอ้ย ตัดตรงไหนทิ้ง เพราะว่าสีเขียวอยู่ไหนแล้ว ตรงนี้ ขณะที่เราใช้กรรไกรเราอาจจะแต่งด้วย
ตัดตาม
แต่งให้ แต่เส้นใช่ เราอาจจะต้องตกแต่งให้มันสวยงามหน่อย เอาสีเขียวทิ้งเพราะเราไม่ใช้ถูกไหม แล้วเวลาลงผ้าเราต้องเผื่อพับด้วย ข้างนี้ก็ตัด
อาจารย์ถ้าประกบกันแล้วตัดทีเดียวเลยได้ไหม
ไม่ได้ เพราะมันไม่เท่ากันจ้ะ เข้าใจยัง หน้าหลังชิดหน้าหลังไม่เท่ากันเข้าใจไหม
หลังใหญ่กว่า
มันจะใหญ่กว่า
ไอ้ที่ด้านหลังใหญ่กว่าเพราะว่ามันเหลือตอนเย็บตะเข็บหรือเปล่า
ใช่ เพราะเมื่อกี้เรายื่นออกมา5จำได้ไหม
อืม
ตอนนี้เจ้าของมา
อืมครับมานี่มานี่ครับ
อันนี้คือหน้าเดี๋ยวคุณทำให้ดูเอามา เธอยกเสื้อขึ้น มันจะเป็นลักษณะที่จะช่วยคุณจับหน่อย จับตรงนี้ จะจับเธอไว้
โอ้จับ
นี่นะคะ นี่คือเป้ากางเกง นี่คือขา เข้าใจยัง ดังนั้นเนี่ย ของเขาเนี่ย เอวจะต้องต่ำนั้นเธอต้องเผื่อผ้าขึ้นเพื่อทำเป็นเย็บพับเข้าใจไหม นี่ก็เสร็จแล้ว ลงมือทำ
ลงมือทำ
ไปลงมือทำได้แล้ว
ครับ หน้ากากงาม
ลงมือทำ